เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพพระราชญาณกวีวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกพูดคุยธรรมะ กับท่านทั้งหลายยามเช้าณสวนธรรมเกษตรธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า เพื่อที่จะให้กำลังใจท่านทั้งหลาย ในการดำรงชีวิต ในการปฏิบัติ ภาระหน้าที่การงานต่างๆที่นับวันแต่จะ หนักหน่วงบนไหล่ทั้งสองของเรา บ้านเรือน ที่มีคู่ ชีวิต ปกติสุขมีลูกปกติสุขอาจจะไม่ทุรนทุรายมากนัก แต่ถ้าบ้านเรือนหลังไหนก็ตามมีคนป่วยอยู่ในบ้าน หรือมีคนตายคนเจ็บ คนตายอยู่ในบ้าน นั่นแหละคือปัญหาใหญ่ที่จะต้องช่วยกันคิด เมื่อวานนี้อาตมาภาพ ได้ไป ร่วมพิธี รดน้ำศพสวดพระอภิธรรม ของเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเก้า ปีนอนหลับไปเฉยๆ ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง การนอนหลับไปเฉยๆของคนอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นหนุ่มเคยบวชเรียนที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกอยู่ระยะหนึ่ง บวชตามประเพณีของคุณพ่อคุณแม่ให้บวช ทดแทนพระคุณของท่าน ก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน ก็ทำให้เข้าใจว่าโอ้ชีวิตไม่แน่ไม่นอน การที่เราจะ ประมาทในชีวิตอยู่ทุกวันทุกวัน ในแต่ละวันเนี่ยเต็มไปด้วยความประมาท ก็จะทำให้เราพลาดจากสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ที่ควรจะทำ คำว่าประมาทในที่นี้หมายความว่า อยู่อย่างประมาทกินอย่างประมาทใช้ชีวิตอย่างประมาทใช้เวลาสิ้นเปลืองโดยที่ไม่เกิดประโยชน์แก่ตนเองและคนอื่น เดินทางก็ประมาทพูดจาก็ประมาท หลายครั้งที่มีคนเตือนเราก็ไม่ใส่ใจเราไม่สนใจว่าเรากำลังพูดอะไรไป ความประมาทในชีวิตตรงนี้แหละท่านทั้งหลายทำให้เกิดปัญหาขึ้นมามากมาย ความพลาดพลั้ง ที่เราไม่ได้ตั้งใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่แก้ไข ไม่ได้ ก็จริงแต่ว่า ถ้าเราไม่ประมาทก็จะพลาดพลั้งน้อย พลาดไปก็อย่างน้อยก็มี คนช่วยเหลือ หรือมีทางยับยั้งชั่งใจ อาตมาภาพเห็นโยมท่านหนึ่ง หิ้วตะกร้าสองใบ มาถวายภัตตาหารแล้วก็ลงบันไดขึ้นบันไดสองใบ แล้วก็ยังยืนใส่รองเท้าอีกนะถือตะกร้าสองใบเสร็จแล้วก็ใส่รองเท้า ยืนใส่รองเท้า ก็ใช้เท้าซ้ายเท้าขวานี่แหละ ช่วยๆกัน แทนที่จะนั่งเก้าอี้วางตะกร้าทั้งสองใบไว้ข้างๆก่อนแล้วนั่ง แล้วก็สวมรองเท้าให้เรียบร้อยแล้วก็ไปต่อ โยมก็รีบเร่งบางทีก็สะดุดรองเท้าล้มก็มี ก็เลยบอกโยมว่าโยมไม่ต้องรีบหรอก ชีวิตของเราไม่ต้องรีบถึงขนาดนั้น โยมวางซะมั่ง ชีวิตของเราไม่ต้องแบกภาระหิ้วพรุงพรังถึงขนาดนั้น โยมช้าๆหน่อยก็ดี บางครั้งบางทีเนี่ย ความช้าก็เป็นประโยชน์นะ ถ้าโยมเร็วเกินไป โยมไปโยมก็รถติดโยมไปโยมก็ไปบ้านไปพักเหมือนเดิมแหละแต่ถ้าช้าในขณะที่เราปฏิบัติภาระต่างๆ ที่อยู่ในระหว่างความประมาท ความประมาทมันอาจจะเกิดขึ้นได้โดยไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเราช้าเราก็ไม่ประมาท เราก็ไม่พลาดพลั้ง ใส่รองเท้าก็ไม่สะดุดรองเท้าขึ้นลงบันไดก็ไม่หกขมำหัวขมำวางได้วาง อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่อยากจะยกตัวอย่างให้ท่านทั้งหลายได้ทำความเข้าใจว่าความประมาทในชีวิตของเรามันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา บางอย่างถึงขั้นร่างกายเจ็บ บางอย่างพิการ บางอย่างสูญเสีย คนอื่น เช่นขับรถขับเรือด้วยความประมาท เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ท่านทั้งหลายคิดดูว่าความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เปรี้ยงเดียวจบ เราไม่จบคนอื่นอาจจะจบ ถ้าจบก็อาจจะดีแต่ถ้าไม่จบพิกลพิการไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เป็นภาระของใคร นี่ความประมาทเสี้ยววินาทีนะ จากการที่เราไม่ได้ใส่ใจ บางคนใช้โทรศัพท์มือถือไปด้วยขับรถไปด้วยพูดไปด้วย หยิบนั่นหยิบนี่หยิบโน่น สารพัดอย่างที่จะทำ เพราะคิดว่าไม่เป็นไร แต่ลืมนึกไปว่าเราไม่เป็นไร แต่มีอีกคันหนึ่งตัดหน้ามา ก็เกิดโทษมหันต์ขึ้นมาโดยกระพริบตาครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ท่านทั้งหลาย สิ่งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงอยู่เสมอก็คือว่าผู้ใดประมาทผู้นั้นเหมือนคนตายแล้ว ความประมาทเนี่ยเป็นหนทางแห่งความตาย ตายได้ทุกวินาที ตายได้ทุกเมื่อ ตายจาก ตายตั้งแต่ยังไม่ตายก็มีนะ ตายจากชื่อเสียงเกียรติคุณ ตายจากคุณงามความดี ตายจากภาระหน้าที่ที่ควรจะได้ทำ ตายตั้งแต่หนุ่มๆก็มี สิ่งเหล่านี้ทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนนะ ว่าเกิดอะไรขึ้น กับชีวิตของเราที่ผ่านมา นี่แหละช่วงโควิดเนี่ย เป็นช่วงที่ สวรรค์ให้เราได้คิดทบทวน อะไรที่จำเป็นในชีวิต อะไรที่ไม่จำเป็นในชีวิต คิดทบทวนเลยตอนนี้ บ้านที่เคยรกรุงรังไม่มีเวลาจะจัด คราวนี้อยู่ที่บ้านทำงานที่บ้าน ไม่ต้องออกไปไหน ก็ทิ้งสิ่งนั้น ขนสิ่งนี้ออกมาดู เพชรนิลจินดาที่สะสมเอาไว้คุณโยม เอาออกมาดู ได้เห็นแล้วล่ะว่าวันนี้มีกี่เม็ด มีกี่กะรัต เดิมทีซื้อเข้าซื้อเข้าซื้อฝากซื้อใส่ตู้ เราก็ไม่ได้ใส่ รองเท้ากี่คู่ ตู้เสื้อผ้ากี่ใบ เราคิดดูก็แล้วกัน ว่าถึงเวลาที่เราจะปลดปล่อยภาระอะไรที่ไม่จำเป็น ตัดทิ้งไป คนที่เขาผลิตโทรศัพท์ เขาเป็นพวกประเภททำอะไรก็ได้ ต้องเล็ก ต้องจิ๋ว ต้องเร็ว ต้องสารพัดประโยชน์ เขาก็คิดค้นขึ้นมาโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันจะเป็นธนาคารก็ได้ เป็นโทรศัพท์ก็ได้ เป็นโทรทัศน์ก็ได้ เป็นร้านจ่ายเงินก็ได้ เป็นร้านซื้อของ ร้านขายของ เป็นได้สารพัดอย่าง เป็นธนาคารอยู่ในตัว โยมจะเรียกไปหาใคร สารพัดประโยชน์อยู่ที่โทรศัพท์มือถืออันเดียว บ้านบางครั้งบางทีเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำไป เพราะอะไร เพราะคนปัจจุบันนี้เช่าอยู่ พร้อมอยู่ พร้อมไป แลกกับการงานที่ทำเนี่ยให้ชีวิตเบา อิ่ม แล้วก็ไปต่อ มานั่งนึกดูอีกทีหนึ่งอาตมาภาพก็มองดูว่าคนยุคใหม่รุ่นใหม่เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะใช้ชีวิตแตกต่างจากคนรุ่นก่อนที่ตอกราก ตอกเสาเข็มรากเหง้าของชีวิต วงตระกูลเอาไว้อย่างมาก มีอนุสาวรีย์ มีเครื่องรำลึกถึงว่านี่บรรพบุรุษอยู่ตรงนี้ วงตระกูลอยู่ตรงนี้ ให้ลูกให้หลานได้กลับมาสู่รากเหง้าของตัวเอง เหมือนกับร่มโพต้นโพต้นใหญ่ว่าเกิดที่ไหน แล้วก็นกกาคาบเมล็ดพันธุ์ปลิวไปที่ไหน ไปเพาะที่ไหน แต่ว่าต้นแม่อยู่ตรงนี้ แต่คนปัจจุบันนี้คิดคนละแบบแล้วนะ คิดว่าโลกทั้งโลกเนี่ยคือบ้านของเขา บ้านทุกหลังก็คือเช่าอยู่ เช่าอยู่ได้สบายๆ แต่ว่าให้มีงานทำ ขอให้มีงานทำ งานก็ไม่ต้องเป็นงานประจำมากมาย มันจะผูกมัดจนเกินไป รายได้ก็ไม่ต้อง หรูหราฟุ่มเฟือย ทุกอย่างเช่าหมด รถคันหรูอยากจะนั่งคันไหน ถ้าเราซื้อเหรอ เราก็นั่งได้คันเดียวยี่ห้อเดียวตลอดชีวิต แต่ถ้าเราเช่า เราก็ สามารถที่จะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ เช่าหนึ่งปีอ่ะปีหน้ายี่ห้อใหม่ นี่คนความคิดของคนเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นการศึกษาปัจจุบัน ในอนาคตกับปัจจุบันหรืออดีตเนี่ยมันจะต่างกันสิ้นเชิงเลย การศึกษาในอนาคตจะเป็นการศึกษาที่คน เรียนเจาะลึกเฉพาะด้านแล้วทำมาหากินตั้งแต่เล็กๆเลย ไม่ต้องมีปริญญา ไม่ต้องมี วุฒิ ไม่ต้องเอาไปแสดงเงินเดือนอะไรมากมาย ไม่มีการจะรับรองใครด้วยใบปริญญา ด้วยปริญญาบัตร ด้วยชื่อเสียงของสถาบันการศึกษา นอกจากคนคนนั้นจะทำ วิจัยจะทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ เขาอาจจะต้องการ การรองรับ การรับรอง ใบรับรองเพื่อรองรับ สถานะของเขาให้ได้ แต่ว่าสำหรับคนทั่วๆไปธรรมดาเนี่ย ต้องการทักษะชีวิตแล้วล่ะ ท่านสาธุชนทั้งหลาย คนปัจจุบันนี้จะเรียกว่าไม่ประมาทในการ สร้างชีวิต ก็ได้ ทำไมถึงพูดเช่นนี้ เพราะว่าเขารู้จักใช้ชีวิต รู้จักแสวงหาตั้งแต่เล็กๆเลยนะ เนื่องจากว่าความตายมันอยู่ปลายจมูก เขารู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ จะล้มลงตายเมื่อไหร่ก็ได้ บางคนฉีดวัคซีน บางคนเจอไวรัส อ่า ไวรัสไม่ตายแต่ฉีดวัคซีนแล้วแพ้ อย่างนี้เป็นต้น มีให้เห็นอยู่มากมาย ตำหูตำตา ทำให้คนต้องกลับมาคิดทบทวนว่า อ้าว แล้วลมหายใจของเราที่เหลืออยู่เนี่ย เราควรจะทำอย่างไร ตัดสินใจเลยว่าทุกอย่าง ต้องปล่อยวาง ทุกอย่าง ต้อง เบาๆ อะไรที่วางได้ก็วาง อะไรที่หนัก ก็วาง เราจะแบก จะหาม จะขนทุกสิ่งทุกอย่างไปกับตัวเราเนี่ย ย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุยกับใคร ที่เป็นเยาวชนยุคใหม่ปัจจุบันนี้ เขาจึงมุ่งไปที่อาชีพ มุ่งไปที่ ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มุ่งไปที่การ ทำมาหากิน มุ่งไปที่ว่าเราจะ ประกอบอาชีพอะไร มุ่งไปตรงโน้นเลย คนที่จะไปรับเงินเดือน คนที่จะไปรับ ราชการ ก็รู้สึกว่าจะมีน้อยลงเพราะเขาถือว่า ทักษะชีวิตที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงสายอาจจะดูเหมือนว่ามีความมั่นคงอยู่แต่ ไม่ถูกใจ ไม่มีอิสระเสรีภาพในการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อคิด ให้ดีแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้ เยาวชนยุคใหม่ ได้ใส่ใจว่าสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ เดินทางมาถึงปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นคนโลกยุคใหม่ อาจจะไม่มีประสบการณ์ เหมือนคน ที่ผ่านโลกยุคก่อน แล้วก็ยุคกลางแล้วก็ยุคอนาคตของท่านเกิดมาปัจจุบันนี้แล้วก็ไปอนาคตเลยมองอดีตไม่เจอท่านไม่เคยเจอโทรศัพท์ขาวดำท่านไม่เจอโทรศัพท์บ้านท่านไม่เคยเจอโทรศัพท์หยอดเหรียญ ท่านไม่เคยเจอการเขียนจดหมายเจ็ดวันถึงติดสแตมป์ ท่านไม่เคยเจออะไรที่ ต้องใช้พิมพ์ดีดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กทีละใบทีละแผ่น ท่านไม่เคยเจอ เรียงพิมพ์ที่ใช้ อักษรทีละตัวกอไก่สระอารอเรือ เป็นตัวตัวต่อกันแล้วพิมพ์หนังสือเป็นเล่มใหญ่ๆพูดไปท่านก็จินตนาการไม่ถูก คน อย่างอาตมาภาพเป็นอาจจะ ยุคเก่าหน่อยนึง ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีเนี่ยยุคเก่าหน่อยนึง เห็น วิวัฒนาการของโลกมา ก็มีความรู้สึกว่าโอ้ปัจจุบันนี้เราต้องมีคำอธิบาย แก่เยาวชนที่เขาไม่มีพื้นความรู้ในบางสิ่งบางอย่างให้เข้าใจเขาเกิดมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตเขาเกิดมาพร้อมกับ พิมพ์ ปลายนิ้วมือจิ้มส่งจิ้มส่งเขาเกิดมาพร้อมกับ โทรทัศน์อยู่ในมือของเขาโลกทั้งใบอยู่ในมือของเขาเขาอาจจะไม่ต้องอ่านหนังสือที่เป็นเล่มแต่ว่าหนังสือที่เป็นเล่มอยู่ในมือของเขาทั้งหมด เขาอยากจะได้อะไรไม่ต้องไปที่ร้านสั่งซื้อผ่านมือถือ ยุคนี้เป็นยุค จรวดยุคนิวเคลียร์ยุคปลายนิ้วมือสั่งการได้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างต้องเร็วต้องได้ดั่งใจต้องเป็นไป อย่างที่คิด คราวนี้แหละท่านทั้งหลายสิ่งที่จะต้องพูดต่อไปนี้ก็คือว่า เมื่อเราไม่ได้ดั่งใจเมื่อไม่ไวอย่างที่คิด ชีวิตจะเป็นอย่างไร อย่าประมาทว่า อารมณ์ของเรามันจะไม่ประทุษร้ายเรานะ ถ้าเราประมาทอารมณ์ร้ายๆต่างๆมันจะเกิดขึ้น อย่างที่เป็นข่าวเด็กๆบางครั้งบางทีผิดหวังในรัก ผิดหวังในคำพูดผิดหวังใน ภาระหน้าที่ ประทุษร้ายกันหรือประทุษร้ายตัวเอง ประชดรักทำชั่วประชดดีมีให้เห็นอย่างรวดเร็วเลยตอนนี้เกิดขึ้นอย่างมาก เปอร์เซ็นต์ของคนที่ประทุษร้ายตัวเอง บนโลกใบนี้เกิดขึ้นอย่างมากมายแม้แต่สังคมไทยเรา ได้ชื่อว่าเป็นสังคมพุทธ แต่เราก็หยุดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ พระพุทธศาสนาได้ชื่อว่าเป็นศาสนาที่ทำให้คนช้าลง เราสอนให้คนทำอะไรช้าลงจากโลกที่เต็มไปด้วยความเร็ว จิตก็เร็วอยู่แล้วเทคโนโลยีมาเสริมความเร็วของจิตโอ้โหเร็วติดปีกเลย แต่ถ้าหากว่าเรามีสติใคร่ครวญทำอะไรให้ช้าลง คิดทบทวนนิดนึง กลับมาสู่บทสวดมนต์ กลับมาสู่ลมหายใจอานาปานสติวันนี้เมื่อเราไม่ทำ แต่ธรรมชาติ มันก็สอนให้เราช้าลงเครื่องบินหยุดบิน รถหยุดวิ่ง ถนนหนทางทุกอย่าง มันป้องกันไปหมดเลยอยากจะไปไหนไปไม่ได้ ไม่ได้ดั่งใจบินได้ บินว่อนอย่างเดิมไม่ได้อีกแล้ว สมัยก่อนอยากจะไปดูอะไรที่ไหน ประเทศไหนหรือเมืองอะไร ซื้อตั๋วเครื่องบินไปเลย แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ดั่งใจคราวนี้คนไทยต้องทำใจนึกถึงว่าความช้าเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะอย่าคิดว่ามันเป็นโทษ อย่าเพิ่งคิดว่าธรรมชาติลงโทษเราแต่ให้คิดว่าธรรมชาติกำลัง สอนบางสิ่งบางอย่าง ให้เรา กลับมาทบทวน มาดูแลธรรมชาติมาดูแลหัวใจของเราเองมาดูแลคนในครอบครัวอยู่ในบ้านอย่าเอาแต่กดโทรศัพท์คุยกับคุณพ่อคุณแม่คุยกับลูกคุยกับญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาเวลาตั้งวงคุยกันก็ทิ้งโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์อย่ายกขึ้นมาเสียมารยาท เป็นสิ่งที่ไม่งามคุยกันนานๆเราจะได้คุยกันทีหนึ่งนานๆเราจะได้เจอหน้ากันทีหนึ่งคุยกันให้สนุกสนานให้เพลิดเพลิน ขณะที่อยู่กับวงญาติวงมิตรวงเพื่อน ถ้าหากว่าเราซ่อนโทรศัพท์ทิ้งไปเลยแล้วคุยเราจะเป็นคนมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลยแต่ถ้าเราหยิบขึ้นมา หาเรื่องกดเรื่องมันก็จะพาเราท่องโลกไปอีกโลกหนึ่งทิ้งเพื่อนไปเลย บางคนเนี่ยถึงขนาดประทุษร้ายกันก็มีอย่างที่เป็นข่าวเพราะอะไรเพราะเจอหน้ากันแล้วไม่คุยกันเลย จนกระทั่งอีกฝ่ายหนึ่งมีเรื่องอยากจะคุยก็เกรงใจอีกฝ่ายหนึ่งก็กดโทรศัพท์ดู ก็เลยประทุษร้ายกันเลย นี่ท่านทั้งหลาย บางสิ่งบางอย่างโลกมันเปลี่ยนไปเราอย่าประมาทในอารมณ์ของคน อย่าประมาทในเวลาอย่าประมาทในชีวิตอย่าประมาทในเพื่อนอย่าประมาทใน ความรู้สึก ของคนที่เราไปเกี่ยวข้องถ้าหากว่าเรารักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ได้ ชีวิตของเราก็จะปลอดภัยแล้วการดำเนินชีวิตในโลกยุคใหม่ก็จะ เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความสุขความหวังขอเจริญพร